สาธิตการใช้งานของรุ่น Safe Accu ชุดตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมอุปกรณ์ให้ครบ เครื่องสามารถเลื่อนแถบทิ้งได้อัตโนมัติ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำและอย่าลืมเช็ดมือให้แห้งก่อนทำการทดสอบ ถอดฝาครอบปากกาเจาะ ด้านในจะมีช่องใส่เข็มเจาะ ให้ดันเข็มเจาะเข้าไปในช่องให้แน่น และบิดตรงจุกหัวเข็มออก แต่อย่าเพิ่งทิ้งมัน เสร็จแล้วปิดฝาปากกาเจาะ ขั้นตอนต่อไปหมุนเพื่อปรับระดับปากกาเจาะ สามารถปรับได้ตามสภาพผิวของนิ้วมือผู้ใช้งาน เสร็จแล้วให้ดึงส่วนท้ายของปากกาจนสุดแล้วปล่อย มันจะเด้งกลับให้อัตโนมัติ ตรวจสอบวันที่ผลิตและวันหมดอายุที่พิมพ์ไว้บนฉลากขวดแถบทดสอบ นำแถบทดสอบออกมาและปิดฝาขวดทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้แถบทดสอบชื้น เสียบแถบทดสอบเข้าไปในช่องเสียบแถบทดสอบบนเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือด เครื่องจะเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อเสียบแถบ จากนั้นให้ฆ่าเชื้อบริเวณที่จะเจาะเลือดด้วยแผ่นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกดปุ่มของปากกาเจาะ หากหน้าจอเครื่องแสดงสัญลักษณ์หยดเลือดกระพริบ ให้ช่องด้านบนที่อยู่ตรงปลายแถบทดสอบดูดเลือดเข้าไป จนเลือดเต็มช่องและส่งเสียง จากนั้นเครื่องก็จะแสดงผลการทดสอบ หลังใช้งานเสร็จแล้วให้ทำการเลื่อนตัวดีดแถบเพื่อทิ้งแถบทดสอบ เสร็จแล้วให้จิ้มเข็มเข้าไปในปลอกหัวเข็ม และทิ้งในถังขยะทางการแพทย์